หนูจะมาบอกว่าตอนนี้เจ๊กวางเปิดรับออเดอร์ข้าวโพดบีคอนข้าวโพดในตำนานแล้วนะจ๊ะมีเหมือนเดิมแต่พิเศษวันนี้คือรสใหม่จ้ารสใหม่รสวิงแซ่บ คือสำหรับสายเปรี้ยวใครชอบแบบเปรี้ยวๆแซ่บๆแนะนำเปรี้ยวๆเปรี้ยวระเบิดระเบ้อแต่อร่อย เปรี้ยวๆเหมือนอารมณ์แบบยำๆส้มตำ ใครชอบแซ่บแนะนำเลย เอาไปกินส้มตำน่าจะเหมาะเนี่ย แซ่บมาก มีเหมือนเดิมออริ ชีสบาร์บีคิว และรสใหม่วิงแซ่บ สาวแบบสายเปรี้ยว ใครที่ชอบรสจัดเปรี้ยว ได้เลย ชอบมาก เปรี้ยวจี๊ด ตอนนี้จะมี แค่รสใหม่วิงแซ่บแล้วก็ อันเก่าของ Soda Barbie คิว จะชอบชีสบาร์บีคิว ชีสจะออกหวานๆหอมชีสบาร์บีคิวก็จะออก สามรสรสจัดใครแบบว่าไม่ชอบแบบปรุงแต่งก็ออริส่วนอันนี้สำหรับสาวแบบคนชอบกินเปรี้ยว จับๆยำๆส้มตำ อารมณ์เหมือนแบบลาบหมูทอดแล้วบีบมะนาวอะไรเงี้ยอืม ประมาณนั้น อือแซ่บจริงเหรอ แอด บี เค เค หนึ่งสามเหมือนเดิม แล้วก็เพจอร่อยอเมริกันเดี๋ยวพิมพ์ให้ ก็เด็กก็เดากรอบปู ไม่มัน แล้วก็ ฟันไม่แตก กรอบ ฟูแข็งนิดๆแต่ฟันไม่แตก แต่ใครฟันไม่ดีอย่ากินอืมแค่นั้น ระเบิดเฮ้ยเดี๋ยวเดาไปดีกว่ามาบอกว่าตอนนี้เปิดออเดอร์แล้วให้ไปสั่งจ้ะ เพราะว่าไม่ได้มีขายตลอดเปิดออเดอร์เป็นช่วงๆ ตอนนี้ไปได้แล้วจุ๊บๆ